สวัสดีครับ Autospinn นี้เรามาอยู่กันที่งานนี้เลยครับ 2024 Kia EV Day Asia Pacific ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็มีรถไฟฟ้าในเครือของ Kia มาจอดแสดงโชว์อยู่มากมายหลายรุ่นเลย มีทั้งรุ่นที่ขายจริง แล้วก็รุ่นที่เป็น concept car ด้วย แล้วก็ยังมีรุ่นที่เราอาจจะพบเจอไปแล้วในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Kia EV5 กับเจ้า Kia EV9 นะ อันนี้เราเคยเห็นไปแล้ว ไฮไลท์ของวันนี้เนี่ยที่ผมมาทำคลิปนะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้า Kia EV3 นะครับ แต่ก็ต้องเสียใจด้วยนะ เพราะเขายังไม่เข้าไทยในตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาชมเจ้าคันนี้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการโชว์ตัวครั้งแรกด้วยนะสำหรับในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตัวรถของเขาก็จะมาในรูปทรงของรถ SUV ไฟฟ้า ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยผมว่ามันก็ดูโฉบเฉี่ยว ด้านหน้านะฮะจะใช้เป็นกระจังที่แบบเรียบๆเลย ตามสไตล์ของรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้มีช่องรับอากาศอะไรเยอะแยะมากมาย ก็จะมีแค่ช่องที่อยู่ตรงด้านล่างสำหรับการรับอากาศเข้าไประบายความร้อนให้กับชุดที่อยู่ใต้ฝากระโปรงนั่นเอง แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นไฟ daytime running light ครับสวยเลยนะ แต่ว่าตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมีเป็นโคมเล็กๆ อยู่ข้างใน มีเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 มีอยู่ทั้งหมด 12 โคม แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เนี่ยให้แบบรอบคันเลย ด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ กล้องก็ให้แบบรอบคันเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของกล้องหน้านะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านบนของกระจกหน้าของเขาเนี่ยจะมีกล้อง ADAS ด้วย กล้องตรงนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ให้กับระบบความปลอดภัยหลาย ๆ ระบบของเจ้าคันนี้เลย ตัวล้อของเขานะครับมาในดีไซน์ที่มันดูแบบตามสไตล์รถไฟฟ้า ส่วนใหญ่เราจะเห็นรถไฟฟ้าใช้แบบล้อลายอะไรประมาณนี้ นอกจากความสวยงามแล้วอ่ะเขายังช่วยในเรื่องของ aerodynamic ด้วย ใช้เป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะฮะรัดด้วยยาง 215 50 R19 นะครับใช้เป็นยางของ Hankook นะ Ion Evo ตัวยางของเขาก็มันก็ไม่ได้หนามากนะ ออกแนวแบบบางๆ แต่มันก็ดูทรงแล้วเนี่ยมันพอดีกับตัวรถกระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะ แล้วก็ด้านล่างของเขาเนี่ยจะมีกล้องด้วย อย่างที่บอกไปนะครับว่ากล้องของเขามีให้แบบรอบคันเลย มือเปิดนะครับ เมื่อปลดล็อกรถเนี่ยง้างออกมาแบบนี้ แต่พอเราล็อกรถอ่ะเดี๋ยวมันก็จะหุบเข้าไป ที่ด้านบนของหลังคานะครับจะเป็นหลังคากระจกซันรูฟคุณสามารถเปิดหลังคาแบบนี้ได้เพื่อรับลมนะครับ แล้วก็มันเป็นหลังคากระจกแบบบานใหญ่เหมือนกันนะ ซึ่งมันจะยาวมาถึงบริเวณช่วงคนนั่งตอนหลังเลย มือเปิดประตูด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นี่เวลาเปิดจะอยู่ตรงนี้นะ ซ่อนอยู่ ลวดลายของด้านข้างนะครับ ก็จะเน้นความเป็นเหลี่ยมเป็นสัน แต่มันก็เข้ากับตัวรถได้ดีเนี่ยเห็นไหมจะเป็นลวดลายที่ต่อเนื่องมาเลย มาจนถึงช่วงด้านท้าย ไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลย ลายเส้นสีแดงสวยงามมากๆ มีเป็นเส้นไฟด้วยนะ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะ ชื่อรุ่นครับ EV3 แล้วก็ตัวกล้องหลังอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีกล้องตรงนี้อีกด้วยนะนี่มีกล้องตรงนี้ด้วยนะครับ เส้นไล่ฝ้ามีมาให้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนี่เขาจะซ่อนอยู่ในมุมนั้นนะ มุดเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเสาอากาศเป็นแบบคลิปฉลามตามสไตล์รถไฟฟ้านะเขาจะไม่มีท่อไอเสียมาให้อยู่แล้ว นี่เดี๋ยวลองเปิดฝาท้าย ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะ นี่เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับเมื่อคุณเปิดฐานรองขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่ของตัวเบาะด้านหลังเนี่ยคุณสามารถพับได้ครับเมื่อมันพับไปแล้วอ่ะมันก็จะเรียบไปเลยก็จะได้พื้นที่ในการเก็บของที่มากยิ่งขึ้นไปอีกและเวลาคุณจะปิดฝาท้ายเนี่ยก็กดปุ่มตรงนี้ได้ นี่เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกัน สำหรับภายในนะครับเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนเลยนะครับเบาะหลังเนี่ยคุณสามารถพับได้เรียบนะแล้วก็ตัวเบาะเขาเนี่ยจะใช้เป็นเบาะหนังรูระบายอากาศใช้เป็นสีแบบสลับนะสีด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีครีมด้านบนจะออกสีเทาเข้มๆมีสีส้มเข้ามาแซมด้วยแล้วก็ที่พักแขนครับ จะมีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องวัสดุบางจุดของเขาเนี่ยก็จะใช้วัสดุที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลด้วยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยหากคุณอยากปรับเบาะหน้าให้มันขยับไปคุณสามารถปรับจากบริเวณข้างเบาะก็ได้แอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับกระเป๋าหลังเบาะมีมาให้แล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์เป็น Type C มีมาให้เหมือนกันที่ใส่ของตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะ Type C ตรงนี้มีมาให้นะแล้วก็ตัวพวงมาลัยครับสวยงามมากๆจับแล้วรู้สึกว่ามันก็กระชับมือนะอ้วนกำลังดีเลยมีฟังก์ชันอุ่นร้อนพวงมาลัยด้วยนะจอกลางของเขาเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบเชื่อมต่อกันเลยนะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ30นิ้วแล้วก็จะมีจอ Head Up Display สำหรับการยิงขึ้นเข้าไปที่ตัวกระจกด้วยนะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ12นิ้วเวลาเราจะเปิดหลังคาซันรูฟเนี่ยคุณสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับมีปุ่ม SOS สำหรับขอความช่วยเหลือด้วยการตั้งค่าระบบต่างๆนะครับผ่านที่ตัวพวงมาลัยได้เลยโหมดการขับขี่อะไรพวกนี้เราเลือกผ่านที่พวงมาลัยได้เลยตำแหน่งเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R เกียร์ P คุณจะต้องกดเข้าไปแผงข้างประตูวัสดุต่างๆที่เขาใช้นะครับก็ถือว่ามันก็สวยงามในระดับหนึ่งไฟ ambient light นะครับมีมาให้เหมือนกันวัสดุตรงนี้สวยนะอันนี้เหมือนเป็นวัสดุรีไซเคิลมั้งเนี่ยนะลวดลายสวยงามข้างหน้านะครับนี่เป็นแบบปรับไฟฟ้าเลยเห็นไหมด้านล่างนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนทิศทางของตัวเบาะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีฟังก์ชันอุ่นร้อนด้วยเหมือนกันลวดลายจะเหมือนกับตัวเบาะหลังเลยแต่ว่าบริเวณตรงหัวหมอนของเขาเนี่ยจะต่างกันนะอันนี้จะใช้เป็นผ้าแบบเป็นตาข่ายแบบนี้นะอันนี้นุ่มนะเวลาสัมผัสไปแล้วปุ่มโฮเบรกเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวเปิดปิด traction control นะครับคุณสามารถเปิดปิดได้ที่ตรงนี้อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเนื้อของภายในครับสำหรับมิติตัวรถของ EV3 นะครับจะมีความยาวเนี่ยอยู่ที่ 4,300 มิลลิเมตรครับกว้าง 1,850 มิลลิเมตรและมีความสูงเนี่ย 1,560 มิลลิเมตรระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,680 มิลลิเมตรแบตเตอรี่ของเขานะครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 ขนาดก็คือเป็นตัว short range กับ long range นะครับตัว short range เนี่ยจะได้ขนาดแบตอยู่ที่ 58.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ระยะทาง 436 กิโลเมตรมาตรฐาน WLTP นะครับแต่ถ้าเป็นตัว long range นะครับจะได้ขนาดแบตอยู่ที่ 81.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 605 กิโลเมตรนะครับมาตรฐาน WLTP เหมือนกันครับตัวมอเตอร์ของเขาจะให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ครับหรือว่าประมาณ 204 แรงม้านั่นเองในส่วนของแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 183 นิวตันเมตร อัตราเร่งนะครับจาก0ถึง100เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 วิกลางๆ และระยะเวลาในการชาร์จไฟสำหรับในรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น short range เนี่ยจาก 10ถึง80%นะครับใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 29 นาที แต่ถ้าเป็นในรุ่น long range นะครับจาก 10ถึง80%ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 31 นาทีนั่นเองครับ เรามาดูรถ concept car กันบ้างนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เนี่ยก็คือ Kia EV4 นั่นเอง รุ่นนี้คือเป็น concept car นะ รูปทรงของตัวรถเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบแนวอวกาศนิดนึงนะ ดูแบบเวอร์ๆนิดนึง แต่ว่าถามว่าดีไซน์แบบนี้มันสวยไหมบอกเลยว่าถ้าขายจริงแล้วมาดีไซน์แบบนี้นะมันดูแบบว้าวมากๆ นี่ด้านหน้าของเขานะ อันนี้เขาตั้งใจให้มันเป็นไฟ daytime นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดไฟหน้า แต่ต้องเข้าใจก่อนนะที่เราเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้เนี่ย อันนี้คือรถ concept car ที่มันยังไม่ได้ขายจริง ดีไซน์ของตัวล้อนะฮะใหญ่มากๆ 21 นิ้ว เขา run ด้วยยาง 245 40 R21 ภายในนี่คือแบบอลังการมากๆ มาเป็นโซฟาเหมือนตอนอยู่บ้านเลยนะ นี่สวยมากนะ ข้างในพวงมาลัยก็ดีไซน์แบบล้ำสมัย ดีไซน์ตัวเบาะก็ดูหรูหราไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ที่วางแขนนะ อันนี้เป็นตัวที่เขามาโชว์นะ มันก็ยังไม่มีปุ่มอะไรนี่เห็นไหมแต่ถ้าขายจริงเนี่ยทำจริงๆเนี่ยก็คงจะมีปุ่มให้เราได้เห็นบ้างแหละ จอก็ใช้เป็นแบบลากยาว หลังคานะครับสลูปยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังเลย นี่ด้านท้ายเนี่ยผมว่าดีไซน์แบบใช้ได้เลยนะ ไฟ LED นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นลูกเล่นที่เหมือนกับเป็นสปอยเลอร์ด้วยนะ ชื่อรุ่นเกียร์กระจกหลังบานใหญ่มากอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น concept car ที่เขายังไม่ได้ทำออกมาขายจริงนะ แต่ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เกียร์ EV5 นะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยคนไทยก็คงเห็นกันไปแล้วแหละ เอาจริงสเปคมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันมากนะแต่ว่าเขาก็เอามาจัดแสดงโชว์ในงาน เหมือนกับรุ่นที่ขายไทยนั่นแหละ ส่วนเจ้าคันนี้นะครับก็เป็นเจ้าเกียร์ EV9 ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ เพราะว่าเราคงเห็นในประเทศไทย แล้วก็มีคลิปรีวิวของ Autospinn ไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ มาดูกับรถ concept car อีกหนึ่งรุ่นครับ นั่นก็คือเกียร์ PV5 ครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาในดีไซน์ของความเป็นรถตู้ น่าจะแบบสั้นๆนะ แต่ก็จะได้ดีไซน์ที่แบบว่ามันดูล้ำสมัยเหมือนกันนะ มิติตัวถังของเจ้าคันนี้ครับจะมีความยาวเนี่ยอยู่ที่ 4,700 มิลลิเมตรกว้าง 1,850 มิลลิเมตรสูง 1,900 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ระยะฐานล้อนะ 3,000 มิลลิเมตรแบตเตอรี่ของเขาอันนี้เป็นสเปคแบบคร่าวๆนะ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 ขนาด ถ้าเป็นในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 40 กิโลวัตต์วิ่งได้ประมาณนะ 200 กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นในรุ่น long range ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ 70 กิโลวัตต์วิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตร อันนี้บอกก่อนนะเป็น concept car นะฮะยังไม่ได้ผลิตออกมานะ ตัวล้อของเขาดีไซน์เหมือนกันหมดเลยนะมาในดีไซน์แบบความเป็นรถไฟฟ้า สวยนะ ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีแบบเหลี่ยมสันที่มันดูแบบไม่ได้เรียบอ่ะมันดูแบบมีเหลี่ยมตรงจุดนู้นจุดนี้ ด้านท้ายโอ้โหอันนี้เท่เลย นี่มีมาเป็นแบบป้ายไฟด้วยนะ แล้วมันเป็นไฟที่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วย ตัวเบาะมาในดีไซน์ที่สวยเหมือนกันนะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ดูแบบเวอร์ๆหน่อย มีจอด้วยนะ จอกลางมีมาให้ แล้วก็จอตรงคอนโซลด้านหน้ามีมาให้นะ ไอ้ส่วนกระจกมองข้างคือเขามาเป็นกล้องนะครับ แล้วเวลาคนขับดูเนี่ยคือมันจะแสดงภาพตรงนี้เลย เห็นไหมอย่างอันนั้นกล้องฝั่งซ้าย อันนี้กล้องฝั่งขวา เขาไม่ได้ใช้เป็นหูกระจกนะ แต่ว่าเป็นกล้องเลย แล้วก็ดีไซน์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นเบาะแบบ 3 แถว นี่คือเบาะแถว 2 นะ แล้วก็นี่เบาะแถว 3 หลังคา ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเหมือนจะเป็นหลังคาแบบเป็นหลังคากระจกยาวไปเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหลังมาจนถึงด้านหน้า อันนี้เป็นหลังคาแบบกระจกหมดเลย เป็นอีกหนึ่ง concept car ของเขานะครับสำหรับ Kia PV5 ครับ ก็ในคลิปนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ